จากหลายวันที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการที่มีนักกีฬา โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเยาวชนเป็นเยาวชนนะฮะที่เรียกว่าเล่นรุนแรงคือการกระทำที่แบบมันต้องผิดตามกติกาชัดเจนนะครับซึ่ง เรื่องของหลักการนะครับเพราะนี้เป็นการเจตนาเตะเขานะครับ คู่ต่อสู้เลี้ยงบอลมาแล้วก็เตะเขาโดยแบบเจตนาครับทำร้ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเจตนาทำร้ายเนี่ยก็ผิดกติกาชัดเจนอยู่แล้วว่าโดยเรื่องของใบแดงอยู่แล้วแต่ประเด็นคือว่าทำไมมันจึงมีเหตุการณ์ลักษณะนี้ออกมาอีกนะครับนอกจากนั้นเองนะฮะยังมีเหตุการณ์ที่ว่านักเตะเดินสายนี่ที่ผมเห็นตามคลิปวิดีโอนะครับจากจาก TikTok เนี่ยฮะเยอะมากเลยครับว่าเล่นแล้วก็เกเรบ้างเตะเขาบ้างอะไรบ้างนะฮะ โดยที่แบบนั่นคือเจตนาทำร้ายนะครับประเด็นสำคัญครับมีคนโดนเตะแล้วขาหักมาแล้วนะครับดังนั้นนี่เคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งในนักกีฬาเรียกว่าระดับทีมชาติก็มีหลายครั้งที่ตีกันคำถามคือทำไมเรื่องเหล่านี้มันยังเกิดซ้ำๆซากๆอยู่ในแวดวงสังคมกีฬาแบบนี้ ทุกคนครับเรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเชื่อผมนะครับ เรื่องเหล่านี้สามารถเกิดได้ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะว่าเราเล่นอยู่กับอารมณ์ของคน เล่นอยู่กับอารมณ์ที่ว่าหนึ่งสภาวะอากาศข้างนอกมันร้อน สองในเรื่องของส่วนตัวบุคคลนะครับส่วนตัวบุคคลเป็นเรื่องอาจจะถูกสั่งสอนมาแบบนึงก็เป็นอีกแบบนึงนะครับอาจจะเป็นตัวบุคคลที่เคยเห็นภาพได้มาแล้วมันจำนะครับรวมถึงอารมณ์ที่เล่นบอลไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดไม่ได้ตามคาดหวังโมโหทุกอย่างมันเลยระเบิดนะครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ผมบอกเลยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ เราควรสนับสนุนหรือต้องบอกครับว่าถ้ามีพฤติกรรมเหล่านี้ drop ครับอย่างเดียวเลยนะครับจากเคสเคสหนึ่งที่ผมเคยเจอตอนคุมทีมเองฟุตบอลในระดับมหาวิทยาลัยเองนะครับผมเจอเคสนะครับดึงบอลดูดบอลลงมาครับพอบอลมันลั่นครับคู่ต่อสู้ฉกได้เตะเข้าปักเลยครับ สิ่งที่ผมทำคือ นะครับสิ่งที่ผมทำคือวันนั้นโชคดีครับที่ได้แค่ใบเหลืองนะครับสิ่งที่ทำคือผมเปลี่ยนตัวออกมาเลยครับแล้วผมก็เอาไปนั่งคนเดียวให้สงบสติอารมณ์ไปเลยครับไม่ต้องมายุ่งใครแล้วเพราะนั้นต้องคุยเรื่องพวกนี้ครับเพื่อไม่ให้เกิดเป็นนิสัยครับเพราะบางครั้งอย่างที่บอกครับเรื่องอารมณ์หงุดหงิดเรื่องอากาศที่มันร้อนซึ่งไม่ได้ดั่งใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับพร้อมที่จะทำให้เด็กเหล่านี้หลุดนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันคำว่า sportsmanship นะครับในต่างประเทศการกระทำบางครั้งรุนแรงเกินกว่าเหตุเนี่ยสไลด์บ้าง แล้วคู่ต่อสู้ขาหักบ้างอันนี้เป็นการเล่นนะครับแต่มันไม่ได้นอกกติกามันสามารถเกิดขึ้นได้ในการเล่นเพราะฟุตบอลเป็นเกมปะทะแต่ถ้าเจตนาทำร้ายอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่บอกเลยว่าเขา unsportsmanship นะครับความไม่มีน้ำใจนักกีฬาเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดสำหรับนักฟุตบอลที่จะเจอนะครับในการเรื่องนี้และสำคัญที่สุดฮะ ผู้ฝึกสอนผู้ปกครองถ้าเป็นเยาวชนนะฮะผู้ฝึกสอนผู้ปกครองจะต้องปรับวินิสัยปรับพฤติกรรมปรับอารมณ์ที่มันจะร้อนมากๆที่จะพุ่ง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 ขึ้นมากๆนะพยายามนะฮะหลักการคือ ถ้ามันร้อนก็หาวิธีการเหมือนกับหม้อครับ เหมือนกับหม้ออย่างนี้แล้วก็ค่อยเปิดฝาหม้อ พอเปิดฝาหม้อปุ๊บไอร้อนมันค่อยๆออกครับ มันจะไม่ระเบิดฟุ่มนะครับ ดังนั้นวิธีการหลักการมีอยู่ โดยเฉพาะการตั้งหลักในเรื่องของการสร้างสตินะครับ การสร้างสติ การหายใจลึกๆ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจก็ฮึด แล้วก็ช่างมันบ้างนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะฮะ เยาวชนน้องๆหนูๆที่ฟังอยู่นะครับ ผมบอกเลยนะฮะ ในฐานะที่เป็นนักเตะมาก่อน ผ่านประสบการณ์มาก่อน บางทีก็บอกฮะ เรื่องพวกนี้ก็เคยมีครับ แต่บอกฮะว่าพอโตขึ้นมาเราบอกเลยภาพวันนี้มันมีภาพที่เห็นชัดเจน และมันทำให้เราเนี่ยโอกาสที่จะก้าวระดับที่สูงขึ้นเนี่ยมันยากนะครับ ดังนั้นตรงนี้เองครับ สิ่งที่น้องๆหนูๆจะต้องระวังในเรื่องพวกนี้ และโค้ชจะต้องสร้างเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น นั่นคือสร้างพฤติกรรมความมีน้ำใจนักกีฬา แพ้ก็ช่างมัน ดังนั้นนะครับคำว่าชัยชนะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง winning at all cost ไม่ได้ครับนะครับ ความชนะจะไม่ใช่ทุกอย่าง และจะทำให้ชัยชนะได้มาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ วันนี้เราแพ้ได้ครับ เพราะเราเตรียมทีมไม่ดีก็แพ้ได้ นี่คือธรรมชาติของมันครับ มิฉะนั้นแล้วถ้าน้องๆหนูๆเป็นแบบนี้ แล้วยังคงตามใจตัวเองอยู่นะครับ เล่นไปเนี่ย เราเรียกว่าอันธพาลนะครับนะครับ และอันธพาลเนี่ยมันจะติดเป็นนิสัย และทำให้น้องๆหนูๆเนี่ยแทนที่ฝีมือดี แทนที่จะก้าวขึ้นไปข้างบน ระดับสูงสุดเป็นทีมชาติได้ มันกลับทำให้น้องหนูหยุดอยู่แค่นั้นครับ ดังนั้นตรงนี้ครับ สิ่งที่ฝากไว้วันนี้นะครับ กับหนูสปอร์ตไซโคนะครับ อย่าลืมไปใช้นะครับ ผม สวัสดีครับ